อืม สวยงาม สวยงามมากๆเจ้า ว้าว อันนี้ตอนกลางวันมานั่งข้างน้ำปิงนี่ก็ม่วนนะเจ้า เย็น เย็นอยู่ เดี๋ยวเราจะผ่านกู๊ดวิว โอ้ เห็นเปิ้นในกระจกเลย ว้าว รถเร็ว อันนี้เป็นกู๊ดวิวตอนกลางคืนนะคะ แต่ว่าวันศุกร์ก็บ่ค่อยมีคนเท่าใด จะเยอะตอนเสาร์อาทิตย์ ตอนเสาร์อาทิตย์จะเออหัวค่ำเลย พวกหมู่ละออนจะมาแอ่วตอนดึกๆ ว้าว นี่กู๊ดวิวเชียงใหม่เจ้า กู๊ดวิวเชียงใหม่ที่ดารา นักท่องเที่ยวจะมาแอ่วกัน ตรงในก็จะติดน้ำปิงค่ะ อ๋อ สวยงาม นี่ร้านบี เอ้ย ว่าโรงแรม บี ทู อยู่ใกล้นี่เลยอ่ะ ว้าว นี่ก็จะเป็นสวยงามตอนค่ำคืนเชียงใหม่ นี่ก็จะตังเข้ามาทางผ่านวัดเกต วัดเกตวัดดังในเชียงใหม่เหมือนกันเนาะ ที่ว่าดาราไข่นะเปิ้นมาบวชกับมาอยู่วัดนะเจ้า แต่เอามาผ่านเนาะ ผ่านก่อน เอาผ่านวัดเกตอยู่เนาะ อืม วัดเกต ใครเกิดวัด ใครเกิดตรงกับที่จะต้องมาไหว้วัดนี่ก็เข้ามาวัดเกตนี่แน่เจ้า นี่ อันนี้ก็เข้ามาในซอยมืดนะเจ้า นี่จะไปทะลุถนนหน้าโรงเรียนปิด ว้าว ก็จะมืดๆหน่อย นี่เขาอยู่ในซอยอยู่เจ้า เดี๋ยวจะไปทะลุโรงเรียนปิ้น เลี้ยวขวาตรงไปก่อน ออกไปถนน แยกอาเขต ไปเจอเซนเฟสเนี่ยเจ้า ค่ำคืนเชียงใหม่ก็มีประมาณนี้เจ้า สวัสดีเจ้า